สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนไปดูน้ำท่วมกันนะคะ ปกติแล้วที่อำเภอหล่มสักเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมทุกๆปีเลยนะ แต่หลังจากที่เขาทำพนังกั้นน้ำนะคะ บริเวณแม่น้ำป่าสักก็จะทำให้ อ่า ไม่มีน้ำท่วมมาสองปีแล้วนะ ปีนี้ก็เพิ่งเป็นปีแรกค่ะ ที่มีน้ำท่วมหลังจากที่เขาทำพนังกั้นน้ำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณถนนใกล้ๆกับแถวบ้านพี่อ้อนะคะ ก็จะมีน้ำท่วมประมาณหนึ่งฟุตค่ะ แต่ว่ารถก็ยังสามารถสัญจรไปมาได้อยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณ ถนนคนเดินค่ะ แล้วก็บริเวณแม่น้ำป่าสัก เป็นจุดเช็คอินของอำเภอหล่มสักอีกที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นบริเวณที่ใกล้ๆกับถนนคนเดินค่ะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำก็เกือบจะท่วมสะพานนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ไกลๆตรง ที่มีราวสะพานสีขาวนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ น้ำก็เต็มเลยนะคะ ก็เกือบจะท่วมสะพานแล้วนะเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือจะมีระดับน้ำที่สูงกว่าขอบตลิ่งประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ถ้าเผื่อไม่มีพนังกั้นน้ำก็คงจะน้ำท่วมเสียหายมากกว่านี้ค่ะที่เห็นเป็นอาคารสีส้มๆอยู่ข้างหน้า ก็คือพิพิธภัณฑ์หล่มสักนะคะ ก็คงจะโดนน้ำท่วมเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่อ้อก็ไม่ได้เดินไปตรงจุดนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า แม่น้ำป่าสักที่อยู่ข้างหน้ามีระดับที่สูงกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แต่ว่าเขาก็มีพนังกั้นนะคะ ก็ไม่ไม่ได้ทำให้เขาล้นออกมามากมายนะคะ แต่บริเวณนี้ก็จะเห็นว่ามีน้ำล้นออกมาจากแม่น้ำนะคะ ทั้งๆที่มีพนังกั้นแล้วนะ ก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นช่วงๆนะคะก็จะเห็นว่าน้ำจะมีสีขุ่นๆนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใหม่ๆค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหล่มสักก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ